สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100% ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
นี่โอ้โห
Number 2.
สุดยอดเลยครับ
ไอ้เชี่ยคน เรียบร้อย
โอ้โหแล้วกูโดนยิง เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยทิวช่วยหน่อยมีตัวนึงมีทิวมีตัวนึง
ข้างล่างเหรอ ข้างไหน
ข้างล่าง
อ้าว
หมดหมด บอสสายรูทสุดยอดจริง
รู้จนตัวตาย
ชีวิตเราไม่เป็นไรเราขอรูทไว้ก่อน
คนเรามันมีเป้าหมายชัดเจนไว้พี่ต้องเข้าใจ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ครับผม
บูลลี่หนู นอกจากก็มีแต่ของนั่นแหละที่ผมอยากได้
<laughs> หมูนี่มันเหี้ยจริงเลยวัด
สุดยอดจริงๆ
ที่ไหนมันก็หยุดไม่ได้แล้วผมจะไปให้สุด
มาเทใส่ลุง
Marking target location.
เจ๊ใส่ลุงเฮียกูไม่มีเกาะเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มันไม่มีที่ไปแล้วพี่ ผม survey ให้ก่อน
ไม่ต้องห่วงผมตามมาอยู่แล้วพี่
แล้วก้าวไม่เก็บเกาะวะหลังปืนใหญ่มีอยู่อันหนึ่ง
ไม่เห็น
บอสพูดว่าอะไรนะไม่ต้องห่วงผมตามมาแล้วพี่เหรอมึงคิดว่ากูจะสบายใจขึ้นไหมนะ
ที่
กูมานี่มีคากับลูกซองแล้วเนี่ย
ไม่มีคนไม่มีคนเข้ามาเลย
เออไม่มีคนไม่มีคน
ลงล่างดิถ้างั้น
กระเป๋ากูหนักอะไรวะเนี่ยทำไมของมัน เก็บอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย รถขยะคว่ำในกระเป๋ากู
แม็กเออาร์เทผมเก็บไว้ให้อันหนึ่งอะใครเอาเปล่า ชัดเจน
อ้าวไอ้ห่าคุณนึกว่าไอ้นี่ คุณนึกว่าคาพอกระโดดขึ้นไปแม่งกลายเป็นลูกซองที่หาย
เรือพี่เยอะแยะ
เอาคาเอาคาป่ะ
เอาพี่
ของแต่งครบแล้วเอาไปดิเอาอะไรมาแลกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมมี flare gun ผมลืมยิงแป๊บหนึ่ง
เอาวะเนี่ยเลี้ยวมาเอาของแต่งเนี่ยมีทั้งเก็บเสียงกับท้ายเทพแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เออ
กูจะมาเก็บปืนตรงนี้แล้ว
โยนเลยโยนเลย
นี่เอาแม็กไปด้วยเอาแม็กไปด้วย
อ้าวเหี้ยเดี๋ยวเก็บผิดเดี๋ยวแป๊บนึง
แม็กอยู่ข้างหลังนะพี่นิว
ต้อง
ไหนวะ
M4 ให้ใครอ่ะ
MC
ให้พี่ก้าว
พูดคำว่าปืน ใจไม่ดีเลย
มีคนมามีบอทมา
เสียสละให้ M4 ตรงนี้ M4 ตรงนี้
Spotted enemy. Mark M416.
เอาของแต่งไปด้วย
เอามาครบแล้วของแต่พี่มีครบแล้ว
โอเคมีแม็กเหลือนะแม็ก
กูมีคูณสี่ว่ะ
AR ไอ้ผมขอ ใช่ไหม
ไปเอาคูณสี่ไหม
ผม
ฮะ โยนไปแล้ว
เอาคูณ3อ่ะ
ไม่เอา
airdrop ตกแถวเรือ
ฝั่งนู้นตกไกลอยู่
ไม่ใช่เหรอ
จะไปก็ได้แล้วแต่
เราก็มีที่ไปอยู่ดีอะ
เฮ้ย item พิเศษ
มีอะไรวะไอ้ไม่เสร็จ
ผมไปดูให้
ได้เหมือนมีคนยิงเอ้ยเหมือนมีคนยิงกันเลยวะ
บอทอยู่ข้างล่างพี่บอท
Spotted enemy.
ไม่ใช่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 ตรงนี้
Marking target location.
บอทรู้อยู่แต่ไม่ใช่ตัวนี้
UFO UFO item พิเศษเป็น UFO ตามผมมาคนหนึ่ง
ไม่มึงเอามารับดิเร็วกว่า รับไปเก็บเร็วกว่า รับพี่เอกไปเก็บเลยพี่เอกอยู่ใกล้มึงอ่ะ
เหมือนกูเห็นคนยิงอยู่ตรงขอบวัดสาลายเนี่ย
ใช่เหรอ
ยิงกัน เออเนี่ยเลสโซนเพิ่งลงเนี่ยแต่กูหามองไม่เห็นสโคปมันไม่ได้
สกอร์ผมก็แค่4ว่ะ แล้วเร็วด้วยเพราะผมตั้งไว้สเปรย์ เรา UFO กัน
หายไปแล้วไอ้เหี้ยหนีไปแล้ว
โชคดีผมเก็บน้ำมันมาด้วยพี่ก้าว เรามี refill อ่ะรอบนี้
แตกหนึ่ง
ยัง
เฮ้ยนั่นไงขวามือขวามือ ขวามือบอสเข้าบ้านไปแล้ว
อะไรวะ
ปล่อยไปปล่อยไปเอา UFO ก่อน
มันแหลกกับรถเห็นไหมน่ะมันแหลกกับรถเห็นไหมน่ะ
เอาแล้วอีกลำหนึ่งไปไหนอ่ะบอส
มาเอานี่พี่ลงเลยลงไปเอาเลยพี่ลงไปเอาเลย เดี๋ยวมันมาแย่งเก็บ เฮ้ยมันกำลังขึ้น
เนี่ยมันวัดกันอยู่
Marking target location.
ถ้าเกิดว่ากูยิงคนที่มันอยู่เขาอย่างเงี้ยแล้วกูยิงเงี้ยปุ้ง บล็อกน็อกขึ้นมาทำไงวะพี่9,000 เมตรอะ
โปรครับโดรีพอร์ต
<laughs> แบบเนี้ยเห็น UFO ป่ะ
ไม่มีอะไรมาก
เห็น UFO แบบยิงแบบมั่วๆแบบปังปุ้ง headshot ขึ้นน็อก
เนี่ยผมไกลสุดแค่370ถึง320ว่ะ
ข้างล่างมีคนเดินน่าจะเป็นบอท
เฮ้ยรถใครอะรถไม่บอดไม่บอดรถมา
ก็กูบอกว่ากูเจอคนอยู่เมื่อกี้นี้
น็อกสองน็อกสามเฮ้ยน็อกสองน็อกสองหรือน็อกสามวะสามน็อกสามเหลือตัวเดียว ตัวเดียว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 
ตาลิบัน
แม่สเปรย์แม็กเดียวน็อกสามครับมันต้องสุดยอดจริงขนาดไหน
นี่เป็นไง
ตาลิบัน
ยิงรถระเบิดใส่มาเลยไง มันตายแล้วกูยิงรถระเบิดใส่มันแล้ว
หมดครับ
ยัง
หมดครับ ยังพี่อยู่ในนี้ตัวหนึ่ง แม่เป็นไงสุดยอดแม็กเดียวน็อกสาม ของจริง
ของจริงเขาไม่ขิงกันในไลฟ์สดนะ
ของจริงอ่ะ บอกเลย
ไอพี่ก้าวผมมีน้ำมัน2ถังว่ะ
ไปดิ เฮ้ยไอ้นั่น drop airdrop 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 ไปใกล้นี่เลยตรงวัดเทพ อะไรสาลายอ่ะ
พี่เอกขึ้นมาเร็วพี่
คนมีคน
มีคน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 
ไอ้ดอกมีคน
ประเทศสาลาย มันขึ้นเอาเรือมาจอดมันเรือมาจอดอ้าว
เอาเชี่ย
เอามันยิงดูมีตรงนี้มัน
เฮ้ยมันซัดกันอยู่มันซัดกันอยู่ แล้ว
มึงโดน
จะยิงบอดมันยิง
ขึ้นเขา
แน่มึงโดนแน่ตาลิบัน
บอดมันยิงบอด ตาลิบัน
เอาเชี่ยกูยิงไม่โดนเลยวะ
น็อกหนึ่ง
โอ้โห
ตัวไกลตัวไกลตัวไกล ตรงนี้ตรงนี้
มาตาลิบัน
สองตัวตรงนี้สองตัว
ตาลิบัน
ข้างล่างซ้ายมือเนี่ย
ออกมาจากบ้านคนนึงอยู่ตรงหินนี้
เนี่ย
Surprise motherfucker ตาลิบัน นี่ ฮึ
หมด
ไอ้น้อง มีปืนอื่นที่ไม่ใช่ปืนนี้ไหมเนี่ยไปเล่นแล้วร้อยนั้นเนี่ย M4 ดีกว่า ยิงไม่โดนเลยเย็ดเป็ด
โดนตาลิบันบุกเข้าไป หงายเลย
scope ก็ยังไม่มีอยู่ดี scope ไกลกู
อุ้ยเชี่ย
อุ้ย
โอ้โหบอกแล้วมีหลวงพ่อผมมีหลวงพ่อผมมีหลวงพ่อผม
อุ้ยไปดีกว่า
เฮ้ย
มีหลวงพ่อ
พี่ก้าวเห็นนี่ปะมีคนยิง flare กันน่ะ
เออเห็นเออเห็น รอด้วยดิไปไหนอะเฮ้ย
นี่ไงตาลิบัน
พี่เอกอายุ
ปั๊มหนึ่งปั๊มยาอยู่ เห็นละ หินใกล้3ตัว
จอดบนบ้านดิ มันน่าจะวิ่งไปตรงบ้าน
ไม่มันมองเราอยู่ นู่นน่ะเต็มเลยเห็นปะ
เฮ้ยในหมู่บ้าน
เออเห็นอยู่ ตรงนี้ตรงนี้
Marking target location.
มาร์คให้ มาร์คให้เผื่อเพื่อนไม่เห็น
นี่เดี๋ยว
ไปที่บอสเร็วเร็วเร็ว
โดนหัวตัวนึง
น็อกไปตัวน็อกไปตัวหนึ่ง
โดนหัวแกไม่ตายวะ
Is down.
น็อก
อุ้ยเชี่ยโดนหัวไม่น็อกสักสองตัวเลยเจ็บทุกตัวเลยนะกูว่า
หมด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 
เออตาลิบัน
มีคนยิงอีก
ตาลิบัน
รอ บอสชุบนู่นอีก5 นาทีเก็บของ
เออรอมัน
มีคนยิงมีคนยิง
มีคนยิงเหรอ
ยิงจนโล่แตกเลยเนี่ย เนี่ยนะไอ้กากที่มันตั้งมันแตกเลย
โอ้ย AW ออฟเฮ้ยมีออฟเว้ยเก้าใครเอาออฟป่ะนี่ไอ
ไหน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ตัวที่พี่ยืนอยู่เนี่ย
เก้าอัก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 
เห็นป่ะ เออ มีอักด้วย คูณหกเอาไหมคูณหกเอาไหมจะโยนให้
มีแล้ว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 
คูณหกเอาไปคูณสี่เอาไป ไอ้เหี้ยอะไรกูไม่ได้ใช้เลย
นี่ดีกว่าของดี คูณ8ไม่ใครลอยมาบนฟ้าวะเนี่ย ฉันจะพาเธอลอยพี่ก้าไปขึ้นตาลิบันแล้ว
ไหน ไอ้เหี้ยล่วงเลย
ของเราคันไหนวะ
คันนี้ มึงจอดอ่ะนั่นแหละเออ
น้ำมันจะหมดเดี๋ยวมาจะเติมกันดีกว่า เติมก่อนเติมก่อน เติมแป๊บเติมก่อน มีอยู่2ถัง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหนวะ
แป๊บนึงนะ สับปืนก่อนอย่าไม่ใช่ลงมาถือออฟเดี๋ยวช็อก
Marking target location.
มีอะไรวะพี่
ตอนแรกมันมีคนไปไหนแล้วไม่รู้ มันยิงพี่ปิ้วฟิวอยู่ตอนที่เมื่อกี้จะไปบวกไอ้พวกนั้นอะ
เฮ้ยมันอยู่
ฮะ
Spot an enemy. Marking target location.
นั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วนั่นไง
ฝั่งนู้นเหรอ
นั่นน่ะที่บอส mark อะเออที่บอส mark อะ
เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งเต็มมาแล้ววิ่งกันโนเนียเลย
เข้าบ้าน
มันวิ่งเข้า
Spot an enemy. Marking target location.
เอ้ย เราลงตรงไหนดีวะที่ได้เปรียบอะ
ชัด ตรงไหนดีวะพี่ก้าวหรือเปิดน็อกมันก่อนดีวะ
เปิดน็อกก็ได้เปิดน็อกก่อนเราค่อยเข้าก็ได้
อยู่
มุมนี้มองไม่เห็นว่ะบ้านบัง
เออมุมนี้ไม่เห็น ไปบนเนินไปบนเนินไปบนหินบนหิน ไปอยู่บนหลังคาบ้านดีกว่ามั้ง
มันอยู่ไหนอะยังไม่เห็นมันเลยผมยังไม่เห็นเลย
นี่ไงบ้านเห็นปะเนี่ย
Spot an enemy.
ฝั่งนู้น
อ๋อกูเห็นแล้ว น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สองสองตาลิบันตาลิบันขึ้นมาตาลิบันตาลิบัน
น็อกสอง ไหนวะ ยานอยู่ไหนวะหายานไม่เจอไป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 
ตาลิบัน ตาลิบัน
บน เฮ้ยเดี๋ยวโดนระเบิดไอ้เชี่ยเดี๋ยวโดนไอ้นี่ระเบิด
หมดไหม
หมด
ตาลิบัน เดี๋ยวทั้งครึ่งหลอดอยู่ไอโบเรายังไม่ระเบิด
เหลือ3 คนแล้วไปดิ
อยากฟิว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะ
พี่ก้าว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 
โอ้โหมันกล้ายิงอีก
พี่ก้าวพี่ก้าว
อะไร <laughs> ไปไปไป
เอ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะอย่าโอ้โน
ขอเทิร์นหน่อยขอเทิร์นหน่อย
ยิงตรงไหนวะแฟนกันอ่ะ
บนหัวเนี่ย บ้านนี้แหละไม่บ้านนี้ก็เมืองในเมืองอะ
อ๋อในเมืองนี้
Marking target location. Spot an enemy.
นอนอยู่นอนอยู่นอนพี่ก็นอนอยู่
ไหน
ชมวิวอยู่
นั่นเหรอ
ตรงไหนอะลงไปดิ กูลงเอง
เฮ้ยใจเย็นดิ
มันนอนชมวิวอยู่ น็อก มันชมวิวอยู่
Is down.
น็อก
เฮ้ยมันเจ็บแล้วตรงนั้นน่ะ
พี่เอกทุกที
เอาหมดแล้วเหรอ
จบละ
หมดแล้วหมดแล้ว
เทิร์น
ตาลิบันบุก
UFO
กำลังนอนอยู่ กำลังนอนอยู่
นี่ถ้ามาเกิดไม่ได้ UFO บอสไม่ได้แชมป์นะเนี่ยโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครู